สวัสดีครับเพื่อนชาวเกษตรครับผมนายอัดนะครับ วันนี้ ผมจะมา ทดลองปลูกฟักทองญี่ปุ่นนะครับ อันนี้เราก็สั่งเม็ดพันธุ์มานะครับ จำนวนห้าซองครับ เราจะมาทดลองปลูกดูนะครับ เดี๋ยวจะเราจะมาเพาะใส่ถาดหลุมก่อนนะครับ นี่ครับถาดหลุม ซองหนึ่งก็ได้ประมาณยี่สิบเม็ดนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะลองเพาะสัก สองซองก่อนนะครับสองซอง ครับแต่เดี๋ยวเราจะลองปลูกตรงซุ้มหน้าบ้านนะครับ แทน บวบหอมนะครับ ที่เราตัดลูกหมดแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะทำการเพาะนี่ครับเพาะใส่ถาดหลุมนะครับ เนี่ยถาดหลุมธรรมดานี่ครับ เดี๋ยวเราจะเอาดินใส่แล้วเราก็ จะใส่ถาดหลุมนะครับ ตอนนี้เราก็ดินใส่ถาดหลุมเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ สองซองนี้ก็ได้ประมาณสี่สิบเม็ดนะครับเราก็จะใส่ดินแค่ สี่สิบหลุมนะครับนี่ครับเดี๋ยวเราจะมาฉีกดูกันนะครับว่า ข้างในจะเป็นยังไงครับนี่ครับ นะครับหลังจากเราฉีกซองมาแล้วครับเห็นไหมครับ มีเม็ดอยู่ด้านในครับเดี๋ยวผมจะเทให้ดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่คือเม็ดฟักทองญี่ปุ่นนะครับ หนึ่งห่อก็จะได้อยู่ประมาณ ยี่สิบกว่าเม็ดนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะการการเพาะนะครับ ครับ พอเสร็จแล้วก็จะรดน้ำแล้วก็ตั้งไว้ในร่ม ครับแล้วก็เดี๋ยว ผมจะอัดคลิปต่อๆไปให้ดูนะครับ คลิปนี้ผมก็จบแค่นี้ไว้ก่อนนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ